ก็มีหลายๆคนนะคะตั้งแต่ รันทำ YouTube มานะคะมีสาวๆนะคะมาปรึกษาเรื่องนี้กันเยอะมากนะคะ เรื่องนะคะเรื่องที่ตัวเองนะคะคบกับฝรั่ง แล้วพ่อแม่กดดันพ่อแม่กดดันยังไงคะ <laughs> พ่อแม่กดดันหนักมากค่ะก็คือพ่อแม่ใครเป็นบ้างได้เขียนกันมาด้วยนะคะเจอแบบนี้หรือเปล่าเจอปัญหาแบบนี้กันหรือเปล่านะคะ ก็พ่อแม่กดดันก็คือสาวๆของเรานะคะเอาเอาแฟนฝรั่งเนี่ยไปแนะนำหาไปไปบ้าน หาพ่อแม่แนะนำให้พ่อแม่รู้จักนะคะ แล้ว สิ่งที่เขาได้รับกลับมาก็คือว่า มีแฟนฝรั่งทำไมไม่มีทองใส่ <laughs> มีแฟนฝรั่งทำไมไม่ซื้อทองให้ใส่ อันนี้ หลายๆคนเจอก็มาเล่าให้ฟังแล้วอีกคนก็เจอแบบ มีแฟนฝรั่งทำไมต้องทำงาน เขาไม่เลี้ยงเหรอ เห็นไหม อีกคนนึงก็เจอก็บอกลูกมีแฟนฝรั่งทำไม เขาไม่มาสร้างบ้านให้หนูทำไมไม่มาซื้อรถให้พ่อให้แม่นั่น เห็นไหมแล้วมันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะยังมีอีก เยอะแยะมากมายที่นะคะที่พ่อแม่เรานะคะปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง คนแก่ๆนะคะชาวบงชาวบ้านแถวบ้านนะคะเขาก็จะ มาพูดบางครั้งนะคะพ่อแม่เราไม่เท่าไหร่หรอกแต่ชาวบ้านกดดันพ่อแม่เรานะคะก็มาพูด ว่าทำไมลูกเธอ มีแฟนฝรั่งทำไมเขาถึงไม่ซื้อทองให้ใส่ทำไมเขาไม่ถึงให้เงินมาให้พ่อให้แม่ทุกเดือนทำไมถึงต้องลูกแกยังต้องทำงานอยู่ว่าเขามีแฟนฝรั่งก็ต้องเลี้ยงลูกแกสิทำไมลูกแกถึง ไม่มีเงินมาให้แกสร้างบ้านใหม่ ทำไมลูกของเธอเนี่ยไม่ไม่มาซื้อรถให้ใหม่ เห็นเห็นบ้านโน้นเขาเห็นไหมเนี่ย มีแฟนฝรั่งเขามีบ้านหลังเบิ่มเลยออกรถใหม่ซื้อทองให้พ่อให้แม่ใส่ไม่น้อยหน้าชาวบ้านใคร เจอแบบนี้บ้าง หลายๆคนเจอนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดว่าเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันยังไงเรื่องนี้ <laughs> นะคะบางคนนะคะพ่อแม่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ ญาติพี่น้อง พี่ป้าน้าอา ก็ยังจะมากดดันเรานะคะให้ บอกแฟนของเราว่า เอาเงินมา มาสร้างบ้านมาซื้อวัวซื้อควายมาซื้อหมูเลี้ยงมารถยนต์คันใหม่มาซื้อที่ซื้อทางโอ้โหเขาไม่เข้าใจกันเรื่องไงว่า ว่าฝรั่ง เขาไม่ใช่มีเงินทุกคนหรือว่าคนมีเงินเขายังเขาไม่ได้มาให้กันง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำถ้าใครเจอแบบนี้นะคะพ่อแม่กดดันนะคะพ่อแม่กดดันแบบ โหจนไม่อยากกลับบ้านเลยกลับไปทีไรโอ้ชาวบ้านก็ซุบซิบนินทา กดดันพ่อแม่เราและพ่อแม่เราก็แบบว่าบ้าจี้บ้าจี้ตามกับชาวบ้านไปด้วยแต่บางคนนะคะพ่อแม่ก็ดีดีนะคะไม่ได้ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเราแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาเจอกันน่ะก็เพราะนะคะชาวบ้านยุเยนะคะหรือว่าพ่อแม่เราเองก็มีความเชื่อแบบผิดๆนะคะตั้งแต่สมัย ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นแบบนั้นนะคะทีนี้ถ้าใครเจอแบบนี้สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคะเพราะว่ามีน้องที่เรารู้จักนะคะเขาเจอ เขาเจอแต่น้องเขาอ่ะไม่อยากเวลาไปแต่งงานใช่ไหมน้องเขาไม่อยากจะแบบจัดงานเลี้ยงทั้งอำเภอใช่ไหมปกติชาวบ้านเนี่ยก็จะซุบซิบนินทากันทำไมมีแฟนฝรั่งทำไมถึงไม่จัดงานใหญ่โตดูบ้านนั้นเขาซิอยู่บ้านนี้เขาซิเขาจะเอาไปเปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะแล้วพอ น้องเขาบอกว่าเขาบอกเขาจะเอาแค่นี้เขาไม่อยากเอาเงินไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเพราะว่า ชาวบ้านอ่ะคืออะไรก็ชาวบ้านมาเขาเลยก็มากินค่ะกินบางคนกินฟรีอีกเงินช่วยก็ไม่มีนะคะก็แค่มากินนะคะแต่ก็มาถึงก็มานั่งนินทามานั่งว่าเอ๊ะทำไมจัดน้อยทำไมโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วพ่อแม่เราก็อับอายนะคะทำให้พ่อแม่เราคิดกดดันพ่อแม่เราอีกนะคะ แล้วก็พ่อแม่เราก็มากดดันเราอีกทีนึงว่า เนี่ยดูสิเนี่ยคนนี้คนนี้เขาบอกอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงได้สินสอดแค่นี้ทำไมถึงไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อรถไม่ซื้อทองไม่ซื้อที่ซื้อทางซื้อวัวซื้อควาย หลันฟังแล้วก็โอ้โห พ่อแม่เนาะพ่อแม่ ทำไมถึงยังเอาความคิดสมัยสามสิบนะคะยี่สิบสามสิบปีที่แล้วถ้าใครเจอแบบนี้บอกพ่อแม่ไปเลยค่ะบอกญาติพี่น้องพ่อแม่ใครก็ได้ที่พูดแบบเนี้ยหรือว่า ชาวบงชาวบ้านนี่มาพูดบอกเขาไปเลยว่าพ่อแม่นะป้าฟังให้ดีนะฝรั่งเดี๋ยวนี้ เขาไม่เหมือนสิบยี่สิบปีที่แล้วเดี๋ยวนี้นะฝรั่งก็มีตัวเลือกเขาหาแฟนออนไลน์ได้ง่ายๆสบายๆเขาไม่ต้องไปหาที่ผับที่บาร์เหมือนเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ยี่สิบปีที่แล้วก็หายากมากค่ะกว่าจะได้เมียคนไทยเนี่ยที่จะเจอฝรั่งก็มีที่เดียวคือมีญาติแนะนำให้ก็ไปที่ นะคะสถานที่ ทำงานกลางคืนผับบาร์ อะไรแบบนี้ค่ะกว่าที่จะเจอกันเนี่ยมันยากสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโลกโซเชียลมันไม่มีอินเทอร์เน็ตบอกพ่อเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตนะทุกคนมีมือถืออินเทอร์เน็ตอยู่ในมือ เขาสามารถคุยกับใครก็ได้ในโลกใบนี้เขาถ้าเราไปกดดันเขามากเนี่ยเขาจะหนีไปเขาจะทิ้งหนูไปทำไง มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอย่าไปเอาคนนั้นคนนี้เป็นตัวอย่างถึงว่าสมัยนี้ถึงว่าตอนนี้เขายังจะมีแบบนั้นอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาตามเขา เพราะว่าฝรั่งคนนั้นน่ะบ้านโน้นน่ะลูกเขยบ้านโน้นน่ะ เขาอาจจะมีเงินไม่เหมือนแฟนหนูแฟนหนูเขาไม่รวยขนาดนั้น บอกเขาไปค่ะพ่อแม่ค่ะเดี๋ยวตบตบตบ ฮะพ่อ เอาอันนี้กระดิ่งกระดิ่งซื้อกระดิ่งไปตบข้างหู พ่อแม่ฟัง <laughs> พ่อแม่จะได้ตื่นสะดุ้ง <laughs> บอกพ่อแม่ให้เข้าใจพูดจับเข่าคุยกันเลยค่ะ เพราะอะไรครับ เราอะถ้าเราไปพูดไปบอกแฟนเราทุกอย่างนะคะที่พ่อแม่เรามากดดันเราหรือมาบอกเราว่า พ่อแม่เธอจะต้องสร้างบ้านใหม่นะเธอจะต้องสร้างบ้านห้าล้านนะเธอต้องต้องไปซื้อรถใหม่ รถ Fortuner นะเธออะไรเงี้ยแม่บอกว่าจะให้เอาตังค์ไปซื้อที่ตายเลยถ้าคุณไปบอกแฟนคุณแบบนั้นตายเลยนะคะเขาหนีวิ่งใส่ Converse วิ่งโอ้มาราธอนเลยนะคะถ้าคุณไปพูดแบบนั้นเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องบอกทุกอย่างที่พ่อแม่พูดเขาพูดอะไรมาเราคิดดูแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะไปบอกแฟนเราเราก็ไม่ต้องบอกค่ะไปเราไม่ต้องไอ้นี่แล้วก็เราก็ต้องหาเวลาไปคุยกับพ่อกับแม่เราว่านั่นแหละอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยฝรั่งเขามีตัวเลือก และฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนอย่าเอาหนูอย่าเอาแฟนหนูไปเปรียบเทียบกับแฟนบ้านนั้นแฟนหนูเขาเป็นคนดี เขามีพอมีพอกินถึงเขาไม่รวยจะซื้อบ้านซื้อรถ หลังซื้อสร้างบ้านหลังใหญ่ๆซื้อรถแพงๆให้หนูขับแต่เขาเป็นคนดีเขาเลี้ยงหนูได้แล้วบางคนนะคะหลายๆคนพอโดนพ่อแม่กดดัน ก็มานั่งคิดในใจหรือฉันจะเลิกดีไปหาคนรวยกว่านี้ถามหน่อยว่าเอาส่วนไหนมาคิดชีวิตเราค่ะชีวิตเราเราต้องใช้ชีวิตไปกับคนคนนั้นตลอดชีวิตถ้าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนดี ถึงเขาจะซื้อบ้านหลังใหญ่ให้เราไม่ได้ซื้อรถคันงามให้เราไม่ได้เนี่ยถ้าเขาเป็นคนดีเขารับผิดชอบชีวิตเราได้ถึงก็จะให้นิดให้หน่อยเท่าที่เขาช่วยได้เราก็น่าจะภูมิใจแล้วนะคะ คุณรู้ไหมคะว่ายังมีคนอีกเยอะแยะเมียฝรั่งอีกเยอะแยะที่นะคะสามีเขาแฟนเขาไม่เคยได้ส่งสักบาทแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็ยังรักกัน เพราะเขาไม่ได้มองถึงข้อนั้น เขาไม่ได้มองถึงข้อว่าฉันจะได้อะไรจากเธอยังไม่แต่งงานกันเลย ฝ่ายชายฝรั่งเขาจะคิดว่าส่วนใหญ่นะก็ยังชีวิตใครชีวิตมันกันอยู่คนก็มีงานทำฉันก็มีงานทำฉันก็มีสิ่งต้องรับผิดชอบเธอก็มีสิ่งต้องรับผิดชอบเธออยู่มายังไงล่ะก่อนที่จะเจอฉันเธอยังอยู่ได้เลยอะแต่ฝรั่งส่วนใหญ่ที่ดีๆนะคะพอเป็นแฟนกันแล้วเขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณเท่าที่เขาช่วยได้เท่าที่เขาช่วยได้เขาเงินผ่อนบ้านผ่อนรถก็ยังไม่พอเลยเขาจะจากไหนมาให้คุณเขาก็เจียดเล็กเจียดน้อยมาให้คุณได้เดือนละเจ็ดแปดพันเดือนละหมื่นนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ถือว่าดีแล้วนะ รู้ไหมว่ารันอยู่ในจุดเนี้ยรันได้รับนะคะ เอ่อเรื่องราวจากคนโน้นคนนี้มาเล่าให้ฟังนะบางคนนะคะ ไม่ได้สักบาทแถมยังจะไปช่วยแฟนนะคะผ่อนโน่นผ่อนนี่ มันมีแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนั่นแหละเขารักกันจริงแต่ผู้ชายอ่ะถ้าเขาดีจริงจำไว้ถึงเขาไม่มีอะไรให้คุณมากมายเขาก็สามารถช่วยคุณได้เท่าที่เท่าที่เขามีสิ่งที่สำคัญที่สุดสมมุติว่าคุณอยากจะทิ้งกับคนเนี้ยแม่บอกว่ามึงทิ้งมันไปมันฝรั่งขี้นกไม่ต้องไปเอามันไปหาผัวใหม่ซะรวยๆถามว่าสมัยนี้คุณคิดว่า ฝรั่งรวยๆเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ฝรั่งรวยคุณจะรวยด้วยไหมถ้าเขา รวยแต่เป็นคนไม่ดีรวยแต่ขี้เหนียวรวยแต่ ไม่ได้เรื่องอ่ะมันก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นบอกพ่อบอกแม่ซะ <laughs> บอกญาติพี่น้องซะอย่ามารันเห็นหลายคนนะคะมาบ่นว่าพอเรามีแฟนฝรั่งปุ๊บญาติพี่น้องก็บอก โหไปไปเลี้ยงโน่นหน่อยไปซื้อนี่ให้หน่อยซื้อนั่นมาฝากหน่อยมาทีก็เห็นเราเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะถ้าเราทำงานเองนะคะทำงานได้เงินเองถึงมันจะนิดๆหน่อยๆไม่เท่าเขานะคะแต่เราก็รู้สึกภูมิใจและ มีคุณค่าค่ะเขาจะมองเรามีคุณค่ามากๆหลายๆคนบ้าจี้ตามพ่อแม่ค่ะพ่อแม่บอกมึงมีผัวฝรั่งออกจากงานเดี๋ยวนี้ <laughs> ทั้งที่แฟนยังไม่ได้บอกให้ออกเลยนะ ถ้าแฟนคุณบอกให้คุณออกมาอยู่บ้านน่ะ คุณก็สามารถทำได้แต่ว่าคุณรู้ไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนั่งอยู่เฉยๆโดยที่มาแบมือขอเงินเขาอะทุกๆเดือนนะถ้าเกิดวันไหนเขาให้คุณเลทวันไหนเขาไม่ให้คุณเท่าที่เขาให้คุณก็จะทุกข์อีกแล้วนั่นแหละ มันจะมีปัญหาแล้วก็ คุณจะเป็นคนที่ไม่มีค่าเลยเขาให้เงินคุณ คุณก็ยังทำงานต่อไปได้เงินที่เขาให้เก็บสิเพราะฉะนั้นรันสนับสนุนนะคะทุกคนให้มีงานทำเข้าไว้ค่ะทำงานเข้าไว้อย่าไปนั่งกินนอนกินบางคนเห็นหลายๆคนนะคะก็พอเราได้แฟนฝรั่งนะคะแฟนส่งมาให้ทุกเดือนส่วนแฟนกลับไปบ้านตัวเองก็อยู่ทางนี้ก็ กิน กันสบายพาเพื่อนไปเลี้ยงไปเหล้าไปเที่ยวเที่ยวบาร์เที่ยวผับไปเลี้ยงผู้ชายโอ้ยไป สารพัดพลานเงิน แบบไม่ไม่รู้คุณค่าแล้วทีนี้คุณมาลองคิดดูว่าคนที่เขาทำงานนะแฟนคุณเขาทำงานงอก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 นะเพื่อจะ เจียดเงินส่วนนั้นมาให้คุณเพื่อให้คุณอยู่สบายแต่คุณไม่ได้มองเห็นคุณค่าของเงินส่วนนั้นเลย เรารู้สึก แย่นะคะกับคนที่ทำแบบเนี้ยแล้วก็ได้ยินทุกวันเห็นกันบ่อยๆนะคะก็ได้ข่าวได้คราวเพื่อนของเพื่อนมาเล่าให้ฟังบางคนนั้นคนนี้เห็นด้วยกับตาบ้างเป็นคนที่รู้จักบ้างนะคะเป็นแบบเนี้ย มันก็เลยสลดหดหูใจค่ะแล้วก็นี่แหละ พ่อแม่อีกอย่างพอเรา พอเขาเห็นใช่ไหมพ่อแม่เขาก็มี mindset อะ mindset เขาเป็นแบบยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบปีที่แล้วคือ มีแฟนฝรั่งต้องต้องมีบ้านมีรถต้องซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางซื้อทองส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนอันนั้นคือสโลแกนของคนแก่เขาเขาไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปขนาดไหนเราเป็นคนต้องเป็นคนอธิบายให้เขา นะคะนี่แหละอย่างที่รันบอกไปข้างต้นเมื่อกี้
ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ